สบายดีพี่น้อง ข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ปิ้งใส่หมูพี่น้องปิ้งใส่หมู หมักแตง แจ่วปลาแดก มามามาเพื่อนทางเมืองนอกทำกันเด้อ เพื่อนทางเมืองไทย ทำกันเด้อ ยำใส่หมูพี่น้องกินยำใส่หมูอยู่
กินมาแล้วเขา
เด้อเล็กสลีแม็กกี้คิมขำเอื้อเด้อล่ะเด้อไอ้ซ้อนเด้อเป้า ขำน้องเด้อโนต
สบายดีพี่น้อง
ขำแม่เด้อ
กินข้าวอิ่มแล้ว
มามามากินน้ำกัน กินหมักแตง ฝนตกกับพอดีให้อายดินขึ้นแล้วก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งด้วยตะคิงมาแต่งโตใส่โบนี่ <laughs> เฮ็ดแต่โบให้เป็นผู้หญิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยังก็เป็นนะพี่น้องขอให้เป็นคนดีก็พอ เรื่องเกิดบ่ได้ เป็นหยังก็อย่า เอาที่สบายใจตัวเองมัก ตัวเองมักก็เฮ็ดแม่มอนบ่กดดันนะ กดดันลูกหลาน ให้เรียนก็เฮ็ดโลดตามใจ ให้ทำแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวพ่อ ขอบมุกขอบใจเด้อสุขแรงเชียร์แรงใจเมื่อทุกคน FC จะหักแพงเมื่อทุกคน ให้กำลังใจเนาะ แม่มอนก็สู้บ่ท้อดอกพี่น้องเอ้ยสู้มาแล้วสู้จะได้ล่ะ สู้มาตลอด ตั้งแต่แม่มอนเฮ็ด YouTube ตำอิดที่แรก แม่มอนก็ถูกโจมตีซ้ำมายังพุ่นละ เงยหน้าบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า สู้มาตลอดเนาะจนถึงจุดนี้แม่มอนก็ได้ แม่มอนก็คนเข้มแข็งพออยู่ บ่ท้อตัวเอง สู้ บ่ยอมแพ้พี่น้อง ต้องมีสักวันเนาะเป็นของเฮา สู้ไปเรื่อยๆ คือเพลงเพิ่นเว้านะต้องมีสักวันต้องมีสักวัน นะพี่น้อง อย่าไปต่อ
ค่ำแล้วก็จนเขานอนหมดเลย
ไปปิดไฟหน้าบ้านเนาะเฮือนนะมื้อนี้
ฟองไฟ อย่างเส้นกันขาไทยเลยนี่
แต่เก่าคือเปิดไฟ
บางทีก็จะไปเล่นแบบนี้ สามีก็จะนอนหัวแรงเบิด
อันนี้ก็หม่ำงัวจ้ำแล้วจ้ำอีกพี่น้อง แซ่บ ยำข้าวกาก
เขามันเลือกขึงตีน
เขานี่มีข้าวกากหลาย
เลือกของตีนมัน เลือกขึงตีน
เลือกแค่ข้าวกากมันไม่มาเขาข้าวกากมันหลาย เขาบ่แห้ง เขาบ่แห้งมันสี มันเป็นแบบนั้นนะ
มันก็เลือกบ่ออก
ตัวใดมันเขาเต็มน่ะมันบ่ฟู ตัวใดเขารีบนั้นฟูอยู่ เขาขี้ไปกินเขาก่อนพี่น้องมันเลยบ่อยากเขา ไอ้มอนจะกินข้าวต้ม กินข้าวต้มตัด กินหลายดีกินข้าวต้มตัดมันเนี่ย โทรศัพท์ก็อยากมีปัญหาเป็นจังได ถ่ายไปถ่ายไป เด้งออกพี่น้องเอ้ย จนเป็นน้ำหนัง ถ่ายไปใกล้สิจบคลิปเลย
หากระล่างเครื่องเมื่อกี้นี้
เด้งออก แล้วมาถ่ายใหม่อีก กินแล้วก็อิ่มแต่มันก็บ่อยากบ่ได้เด้อเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่ถ่ายไปได้ถ่ายไปจนได้11 นาทีพุ่น ถัดว่าไปเด้งออก มาตั้งกล้องถ่ายใหม่อีกได้นี่พี่น้องเอ้ย ว่าเอ้ยแม่มอนกินข้าวคือบ่แซ่บเป็นตาแซ่บเถอะ มันอิ่มเนาะ ต้องกินเดี๋ยวเนาะตั้งกล้องกินเดี๋ยวพอว่าคลิปไปเด้งออกจ้ะ แล้วไปถ่ายคืนอีก ฝนตกในเฮ็ดปวกข้างออกแล้ว ลูกคนโท ว่ามันออกหันได้แล้วเฮ็ดน่ะ
เห็ดขมก็ออกเห็ดหยังก็ออกได้หยัง ขม อ้าวแห้ง
เฮ็ดไว้ก็คือบ่ทันได้ออกหลายปานใด ยังเพิ่นออกปานใดได้เฮ็ดไว้ยังบ่เห็นเด้อ
เห็ดอะไรเป็นแบบ
เห็นหน่อยหนึ่งมันอ่อนปลาวิกเด้เฮ็ดกลมๆค่ะ
อ้าวเขาเจ้าไปเก็บมาจีบเอา เขาเจ้าไปตอนประมาณ4 โมง จึงได้
ไปเก็บก็บ่ทันออกหลายมันบ่ได้หลาย เฮ็ดปวกนะอ่อนเฮ็ดปวก ดอกใหญ่มือใหญ่มือใหญ่เฮ็ดปวกยามนี่นะดอกใหญ่เด้เฮ็ดปวกยามออก ปวกเฮ็ดดินเฮ็ดทานเฮ็ดไข่ออกขายในตลาดหักแพงพี่น้องเอ้ย
แม่ม่อนน่ะมักลอกแม่เอ้ย ลอกตามมัน
ตัดเด้อเล็บค่ะ จงยาวเด้อ เล็บยาวตัดออกจะจงเล็บ เฮ็ดเพาะโลละแสน แพงกับแพงแท้ เฮ็ดเพาะนางก็โลละแสนเฮ็ดเพาะขายก็โลละแสน หอมแล่นใส่เฮ็ดเพาะเนาะพี่น้องแซ่บจ้ะ แม่หมอนหมักอยู่ได้ หอมแล่นใส่เฮ็ดเพาะหนัง ใส่ผักนางเลิศผักอีตู แล้วก็ใส่หวายใส่สารน้ำ โอ้ยสุดยอดเลยแหละ แดนก็มีแดนตลาด ราคาเท่าไรบ่ได้ถาม ค่าหนึ่ง50,000หมดแล้วแพง ไปถือเด้อสัตว์ป่ากระแพง แล้วแพงช่วงโควิดเนี่ยของกินแพงพี่น้องเอ้ย มันบ้านนอกบ่ได้มาเด้บ้านนอกมาบ่ได้เด้ ปิดการสัญจรอยู่บ้านไผบ้านมัน <laughs> อยู่บ้านไผบ้านมันเมืองไผเมืองมันมาหากันบ่ได้ เลยบ่มีบ้านนอกมาขายของขายหยังบ่มีแนวกินเนี่ย ของกินก็เลยแพง ปลาก็แพง กินลิ้นซื่อๆบ่อยากเขากินลิ้นละล่ะ ปิ้งใส่ ไม่บอกเราให้เอาให้แม่เราไปเอาลูกเรามาบอกอื่น
ที่โทร
โทรศัพท์
บอกมันอิหยัง ลูกชายเพิ่น ผู้น้องหั้นเด้ ตาน้อยหั้นเด้ บ่ได้เมียหั้นเด้
ละน้อย ให้ละน้อยไปเอาบ่ เอาร้านมา ไปเอา
จักว่าเอาทั้งแม่พร้อมบ่จ๊ะ
เขาใส่ออกมาบ่เขากักโต กักโต14 มื้อแล้วเขาจะให้ออกมา แต่มีลูกหน่อยอยู่เนาะ ลำบากนะ แต่มีโตคนเดียวใครอยู่ท้อง เล็กน้อยแล้วมันยาก
ท้องอีกแล้วแล้วว่า
นะ
ท้องอีกแล้ว
ท้องอีกแล้ว
จะได้ลูกอีก
อ้าว
จะได้ลูกประมาณ แล้วท้องนะเพื่อน
เอ๊ะคือว่าเห็ดมันแหละ
บ่ได้เฮ็ดแล้วว่า
เราบอกแม่เราบอกว่าเราท้อง เอาท้องอีกแล้วอีแม่เราบอก
ได้ลูกน้อยอีกแล้วเหรอ
ตายเนาะเลี้ยงแต่ลูก คิดนะว่ายาคุม มันแต่ลูก ครอบครัวลำบาก ทำแบบก็เมื่อเกี่ยวเขาบ้านพัวกับมาบ่ได้
กักตัวกันน่ะ
เนาะ บ่มีรถมาอีกแล้วเขาปิดประตูโดยสารบ่ได้แล่น ปิดการสัญจรต่างเมืองต่างแขวงไปหากันบ่ได้
พาฉัน
ปิดการสัญจร
ฮอดแล้ว
หมดละ
โอ้
เอาคลิปนี้กาแม่มอนได้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ช่องน้องพิงยายหมอนเด้ออย่าลืมผักช่องสลีตาแว่นยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บเด้อบาย
บาย